และอย่าให้บ่เอฟนี่แหละติดต่อมาหาลูกหาเมียเมื่อแล้วบ่เห็นบ่เห็นโทรมาหา คือว่าเงียบอยู่
โดยโดย
อย่าให้โทรมาหาติดต่อมาหานี่แล้วไผสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าภายในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วเนาะพี่น้อง กะมื้อนี้เนาะพี่น้องอ่าบ่าวเสียงมาบ้านอ่าลำพันเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ก็คือเขามาบ้านอ่าลำพันนี่ก็มีอ่า คนแนะนำบ่าวเสียงมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่ายังให้บ่าวเสียงเนี่ยเขามาสัมภาษณ์เพิ่นแน่เนาะ ว่าพอสิช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นได้บ่เนาะเพราะว่าอ่ะ หนึ่งมากก็คืออ่า คนที่แนะนำบ่าวเสียงเนี่ยเพิ่นบอกว่า อ่าครอบครัวเพิ่นน่ะ ผัว ผัวน่ะเลิกไปนะพี่น้องผัวน่ะขาดการติดต่อ อ่าห่างเหินไปนานเนาะ แล้วก็อยู่นำกันน่ะลูกนั่น สองคนน่ะคนที่สามน่ะกำลังท้องอยู่พี่น้อง กับปัจจัยก็คือ อ่าตามฮีตคองน่ะ บ่ได้ ผูก แขนหรือว่าแต่งงานเนาะพี่น้องก็คือผัวก็เลย ห่างเหินไปนานเนาะกันสิบอกกับความจริงนะแบบว่า อ่าบ่ได้ผูกแขนผูกหยังก็เลยปะกันง่ายๆนะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็อันบ่เสียงก็สิเข้ามาบ้านเพิ่นเพิ่นเนี่ยพี่น้องตอนนี้เดี๋ยวบ่เสียงสิได้เข้าไปสัมภาษณ์ความเป็นอยู่ของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ แต่เรื่องราวเนาะจักสิอ่าเป็นจังไดเนาะเพราะว่าบ่เสียงก็ยังบ่ทันได้ฮู้พอปานใดนะพี่น้องเนาะก็มีอ่าคนแนะนำบ่เสียงนะว่าอ่าพอคร่าวๆนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บ่เสียงก็สิได้เข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะกับบ่เสียงก็มาฮอดมาถึงอ่าบ้าน อ่าลำพันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือบ้านเฮือนซ่านกระดังนี่นะพี่น้องที่อ่า คนในบ้านเพิ่นแนะนำบ่เสียงมาเนาะว่าจะเขาอยากให้บ่เสียงนี่เข้าไปสัมภาษณ์ อ่าพอสิช่วยเหลือเพิ่นได้บ่เนาะพี่น้อง เพิ่นว่าจังซี่เนาะ อ่าเฮือนกันหลังใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็อยู่เฮือนซ่านอยู่ผู้ดีเนาะเดี๋ยวบ่เสียงก็สิขึ้นไปสอบถาม อ่าเพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าขาดแคลนหยังแน่แล้วอยู่กันจักคนเนาะ โอเคพี่น้อง อืม อืมยังนี่ เฮือนบ่นี่ โอ้ยคือมืดแท้นอนนี่เอ้ย
และสบายดี
เจ้าสบายดีเอ้ย
โดย
โดยโดยสบายดีเอาเอามือลงเลย เจ้าเจ้า ชื่ออย่างเนาะเอ้ยเนาะ
ชื่อลิง
ชื่อดิ่งบ่
ลิง
ดิ่งเนาะอายุจักปี
โดย สามสิบสอง
สามสิบสองเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะปัจจุบันนี่อยู่ตอนนี้อยู่กันจักคนเลย
อยู่ในแลลูกสองคนลูกชายไปโรงเรียนผู้หนึ่งผู้หนึ่งบ่ได้ไป
ตัวนี้บ่
โดย
อ๋อโดยโดยโดยใช้ลูกไปใส่เบิดซะ คนหนึ่งอะ
ไป ผู้ลงไปตลาดผู้ผู้หนึ่งก็ไปโรงเรียน
อ๋อโดยโดยคนหนึ่งไปโรงเรียนเนาะ
โดย
อ๋อคือลูกกันนะสองคน
โดย
อะ
คนที่สามในท้องนี่แหละ
คนที่สามในท้องเนาะ
โดย
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า มาผัวได้บ่อยู่วะ
เพราะว่าว่าเมื่อบ้านก็บ่โทรมาบ่ติดต่อมา
ผัวบ่
โดย ผัวหั้นแหละ แล้วว่าเห็นเฮาถูกข์เห็นเฮายากบ่
อ๋อ โดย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  เพิ่นเพิ่นไปจัก จากเอื้อยไปจักนานเติบหรือบ่
นะสามเดือนนี่
สามเดือนบ่
โดย
อืมมันบ่ได้ติดต่อมาหาเลยบ่
บ่บ่ได้โทรบ่ได้ติดต่อ เลขโทรก็มีเขาน้อยว่าสิโทรกลับสิโทรหาอยู่บ่เลขโทรบ่มี
เอ้าวางซั่นเนาะ
สิง้อบัดสิคลอดนี่แหละเดือนหน้านี่ จะไปสิค้ำ
โอ้เท่า
อยู่กับพ่อสองคนลูก
โดยโดย เท่ากับอยู่ตอนนี้นะอยู่ ลูกคนกกอันอายุจักปีแล้ว
แปดปี
แปดปี
โดย
อ๋อคนที่สองเลย
แปดปีคนที่สองหาหาปี
ห้าปีเนาะแล้วก็คนในท้องนี่นี่อาจักเดือนแล้วตอนนี้ฮะคนในท้อง
อันนี้แปดเดือนเลยโดย แปดเดือน
อ๋อเนาะสิคลอดแล้วเนาะ
โดยเดือนหน้านี่แหละขนาด
อ๋อโดยโดยโดย
เจ้าไผสิมาค้ำเจ้าไผสิมาเบิ่ง
เจ้าเจ้าเจ้า อืมอันเอื้อยน่ะเป็นคนบ้านนี่ได้บ่
โดย
เป็นอันคนบ้านลำพันนี่เนาะ
บ้านลำพัน
อ๋อโดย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 อันผัวน่ะ บ่ได้ฮู้สาเหตุว่าเพิ่นไปน่ะเพราะเหตุหยัง
บ่เขาว่าให้กันกับปากนำกันเลย ปากนำกันเป็นถิดเป็นหยังเลยเพิ่นแม่เพิ่นโทรมาว่าเมื่อบ้านว่า เมื่อจอบเบิ่งแม่ก่อนเด้อบอกเมียค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บ่ได้ติดต่อมาบ่ได้โทรมา
โดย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 
เขาน้อยว่าสิไปนำบ่ว่าไปนำกะค่ารถพันกว่าบาทบ่มีเงินอีก บ่มีเงิน อยู่ไปนี่แหละว่ะ
อืม
อยู่กระทุกอะไรหาเงินซื้อข้าวเลี้ยงลูกสองคน
โดยโดยโดย ข้าวน้ำซ้ำปลานี่กินกันจั่งใดนี่ มีบ่มีอยู่มีกินอยู่บ่
ได้มาแต่มื้อแลงกับมื้ออื่นนี่แหละขาน้อยค่ะจักสิไปหาไส เป็ดกะแต่ก่อนก็ขายเป็ดขายไก่ซื้อ อันนี้เป็ดมันตายผาเบิดเลย น้อยก็บ่มีแล้วบ่จักทางไปหาอะไรมันนี่
อ๋อโดยโดยโดย
ท้องเนี่ยมันนี่ไปหาก็บ่ได้แล้วเมื่อยแล้วมันนี่
อืมท้องก็ใหญ่เลยเนาะ
โดยผัวอยู่ยังว่าเออหาปลามาหาสิบหกสิบก็ไปซื้อข้าวแล่นไปซื้อข้าวหั้นนะ
โดยโดย
อันนี้ผัวบ่อยู่แล้ว เบิดละ
ไปก็คือบ่ฮู้เนาะคือว่าเกิดจากหยังเนาะมันก็
โดย
คันว่าเกิดจากเหตุว่า ปะถิ่มปะหยังก็ยังว่าพอได้ฮู้เนาะ
คือว่าเห็นเฮาทุกข์เฮายากบ่ โดยก็บ่บอกอีก
บ่บอกบ่หยังเนาะบ่กล่าวเลยเนาะ
โดย อันเพิ่นเล่าครอบครัวเพิ่นมาหามีครอบครัวเพิ่นน่ะเพิ่นว่า
โดยโดย
แล้วว่าเห็นทุกข์เห็นยากนี่บ่
โดย เจ้าเจ้าอันลูกลูกเพิ่นนั่น อันสามคนนี่
ลูกพ่อเดียวกันนี่
ลูกพอเดียวเนาะ
โดย
อ๋ออยู่นำกันได้ลูกอ่าคนอันนี้
สิบปลายปีแล้วอยู่นำกันกับเพิ่นน่ะโดย
สิบปลายปี อ่าก็
รู้จักเพิ่นแต่ว่าบ้านเพิ่นเมืองมนว่าปากเซหั้นจักอยู่ไทย
อ๋อโดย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  อืม เนาะก็คือ อ่าคนในบ้านเนี่ยอันจักเราชื่อพ่ออย่างนั้นแนะนำน้องมาน่ะว่าครอบครัวเอื้อยน่ะ อ่าถือ กันสิเว้าก็แบบ ผัวปะเนาะเอาง่ายๆซะผัวปะแบบ
โดย ผัวปะแลท้องว่าสิ
อืม ผัวปะแล้วก็หนึ่งมาก็ท้องแล้วก็ บ่ติดต่อหาเลยเพิ่นว่าให้อยากให้น้องมาสัมภาษณ์พอสิช่วยเหลืออัน
โดย
เพิ่นได้บ่เพิ่นว่าอันพ่อเพิ่นบอกนะเนาะอ๋อโดยโดย
โดย ก็น่าก็อยู่ไปนี่แหละ ถ้าพังเบิ่งว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิกลับมาบ่บ่กลับก็อยู่กับลูกนี่แหละ
โดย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 
มานั่งไว้ลูกหล่ะมานั่งไว้
อ๋อนี่บ่ลูกฮะ
โดยนี่เด้
อ๋อ
ผู้นั้นก็ไปโรงเรียน
โดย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 
นำไปวัดเนาะแม่
อืมคนนี้คนนี้บ่ผู้ชายห้าปีบ่
โดยห้าปีนะ
อ๋อเจ้าเจ้า อืม
กินหมดแต่ขนมกินเดียว
อันนี้ได้เฮือนกันเนาะ
มาหาได้แม่เอ้ย
โดย
มาหาสมบัติขนมเฮา
โอ้ โดยโดย
ไม่ได้กินแต่ขนม
เป็นไผพื้นนี่
มา
ไผพื้นก็
นี่บ่เอ่ย
ต่อน้ำพอมา
สมบัติ
อ๋อโดยโดยโดย
ต่อน้ำพอมาพอให้พอกระทอดก็บ่ได้ใต้งมมืดแล้วกับลูก
เป็นไผนี่บ่
โดย
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
<laughs>
พ่อเพิ่นก็บ่ได้นั่นบ่
เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นดอกอันนี้
อ๋อ อืมพ่อแท้ๆนี่บ่
โดยพอได้แท้นี่แหละ จ้ะ เพิ่นบอกเพิ่นให้บ่ฟังความเพิ่นแล้วเพิ่นก็ถอดแล้วก็บ่ได้ใต้แหละ
อืมเนาะพ่อก็มันยังคือว่าจั่งซี้เนาะบัดนี้ เป็นไผนี่ทั้งเทื่อห้านี่ก็ถอดออกเลย
โดย
อ๋อเป็นข้าวน้ำซ้ำปลานี่มีเอ่อของอยู่ของกินนี่เพิ่นเคยแบ่งให้บ่
ข้าน้อยนี่แหละเฮ็ดให้เพิ่นกิน ข้าน้อยเฮ็ดแล้วแล้วก็ย่อขึ้นไปกินนำกันมื้อใดมันบ่มีแล้วก็นั่งเซยไผเซยมันนี่แหละ
อื
บ่ได้กินแหละ
มโดยโดย
ลูกน้อยๆนี่ก็ไปเบิ่งหนังเฮือนเฮือนใกล้นี่เขาก็ปั้นให้ได้กินหั้นแหละ
ข้าวน้ำบ่
โดย ข้าน้อยก็พอนี่ก็บ่ได้กินแหละ
อืม มันเป็นอันผู้พ่อนี่เพิ่น ให้เพิ่นหยังนี่บ่ให้เอื้อยตีแบบนั้นนี่บ่
เพิ่นก็ บ่บ่ได้ตีดอกเพิ่นก็ให้ลูกหลานดื้อนี่แหละ
อ๋อโดยโดยโดย
แล้วเลยเถื่อข่อยท้องข่อยก็ซ่าแล้วข่อยก็ให้ บ่อยากให้เราจมแล้วกันอันนั้นแหละ
เจ้าเจ้าเจ้า อืมเนาะ
อืม
จังซี่แหละเนาะเอ้ยเนาะขาดเสาหลักไปมันก็ ยากเนาะอันนี้เว้ากัน้
ยากแล ว
อืมเขาพูดอันผู้ไปนั่นก็คันเฮารู้สาเหตุว่าไปเพราะเกิดจากจากหยังมันก็สิยัง เฮาก็ยังสิทำใจได้เนาะ
โดย โดย
แต่ว่าอันนี้เราไปเราบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวหยังเลยเนาะ
บ่ได้บอกบ่ได้สั่งหยัง
อื
เฮ็ดได้ใด
ม เป็นที่ให้หน้าตะกร้าเลยเอ้ย
ไร่นาตะกร้าแฮ่งบ่มีแหล้วพ่อแม่ก็บ่มีให้แล้วก็บ่มี มีแต่หาซอยกินซื้อกิน
หารับจ้างเนาะ
โดย หารับจ้างหาซอยนาคนนี่แหละ ปีนี้หั้นบ่ได้ซอยเพิ่นหยอดโหลดหลายปีนี้ย้านบ่ได้อันนั้นดอก ไปว่าไว้ไสก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดปีนี้ มีหาซื้อข้าวกินหาใช้แรงเงินก็ดี
อ๋อ โดยโดย
แถวใดแถวเรือนใกล้เพิ่นอีต้นเพิ่นก็เอามาให้
โดยโดย
แต่มาสองมาพอได้แล้ว
เจ้าเจ้า
มื้อไป
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
โดย
อืม
มื้อแลงนี่ขน้อยก็สิหุงเอาแล้วข้าวเจ้าน้อยเดียวนะ
กินข้าวหุงบ่
โดยข้าวหุงข้าวข้าวเหนียวมันเบิดแล้วซื้อมามื้อนะ
โดยโดยโดย
ซื้อห้าสิบพันมื้อนะ
เจ้าเจ้า นี่แหละเนาะคนเฮาก็เนาะไปแล้วก็ เพิ่นว่าโทรมาถามมาไทยก็ยังใครได้เนาะ
บ่โทรเขาน้อยว่าสิโทรนำเลขโทรก็บ่มีอีกคงเอากันมาเพิ่นก็บ่ได้ค่อยติดต่อเมื่อนะ
โดยโดย
จนมีเวียกอิหยังจังอะนะโทรเมื่อจังเมื่อ
เจ้าเจ้าเจ้า คือเอื้อยน่ะ เอากันมานั่นสิบกว่าปีเนาะ
สิบปลายปีเลย
สิบปลายปีอ่ะผูกผูกคอต่อแขนจักดีบ่
เอากันมาตรงกรุงเทพพู้ ก็บ่ได้แต่งบ่ได้หยังกันดอก เอากันมาตรงกรุงเทพแล้วก็ดีแล้วก็อยู่ไป
อ๋อโดยโดย
มานี่เลยจักจังไดว่าเมื่อบ่เห็นโทรติดต่อมา บ่จักสาเหตุ
อื
แต่ว่าเห็นเขาน้อยถูกข์ยากบ่วะ
ม
ของครอบครัวเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ทุกข์เพิ่นว่า
อืม มันก็เนาะคันว่าสิเว้าว่าทุกข์มันก็ มันทุกข์กันทุกคนเนาะเอ้ยแต่ว่าก็ จักสิถิ้มกันเฮ็ดหยังเนาะคันเว้าแล้วก็เพราะว่าหนึ่งมาก็อยู่นำกัน
โดย ที่มันก็พอบอกแน่ว่าสิไปเมื่อเลยเด้อว่ะ
โดยโดย
เฮาพอตั้งตั้งใจอันนี้โลด
อืม เพราะว่าอยู่มานำกันมันก็ ลูกเต้าก็ สิใหญ่เนาะ
โดย
มันก็จักสิว่าจั่งใดแหละโอ้คนเราก็ อืมเนาะเอ้ย อืมมันก็ครอบครัวมันก็อยู่มันก็ยากแหละ คือเอื้อยนั่น บ่ได้ผูกผูกคอต่อแขนกันเนาะ
บ่บ่ได้ผูก เอากันมาจากกรุงเทพแล้วก็ย้าละบ่ได้ผูก
อืม อ๋อเอาแล้วก็มาอยู่บ้านแล้วก็
โดย
บ่ได้ผูกเลยเนาะ
โดย
อ๋อ โดยโดยหรือว่าเพิ่นสิคิดว่า อ่าเอาแล้วบ่ได้ผูกคอต่อแขนก็คิดอยากไปก็ไปสิบ่ เอื้อยเคยคิดบ่
อืม เพิ่นก็สิคิดแล้วว่าคงอันน่ะตอนยังบ่ได้มีลูกหลายคนค่ะบอกให้พ่อแม่เพิ่นมาขอมาแต่ง พ่อแม่เพิ่นก็ว่ามันไกลว่าบ่มีค่ะว่า
โดยโดย
ตัดตีนตัดมือก็ขาดบ่มีแล้วว่าบ่ได้ไปแล้วว่า
อ
ได้ว่าได้ไดนะ
ืมโดยโดยโดย
ขน้อยก็บ่จักแนว
อันบ้านบ้านเฮือนซานที่เพิ่นอยู่น่ะอยู่บ้านนี้เอ้ย
เพิ่นว่าว่าอยู่เมืองมนว่ะปากเซเมืองมน จะอยู่ใช่แล้วขน้อยก็บ่ฮู้ว่าค่ารถเป็นพันบาท
ปากเซเมืองมุนเนาะ
โดย
อืมโดยโดย อ่าตอนนี้น่ะเอื้อยน่ะอยู่นำกันนั่น ลูกอันสองคนน่ะคนที่สามน่ะกำลังจะคลอดเนาะ
โดย
โอ้เอากะ ถ้าว่าอ่า อยากให้เอื้อยนั่น เล่าหรือว่าอยากถ้าว่าเพิ่นได้เห็นเนาะ
โดย
อยากให้เอื้อยนั่นบอกว่าถ้าได้ฮู้ได้เห็นเนี่ยก็ อยากให้มาอยู่นำหรือว่าจังไรเนาะให้เอื้อยน่ะอธิบายเนาะ
แล้วเพิ่นเมื่อก็อยากให้เพิ่นกลับมานี่แหละเนาะ
โดยโดย
มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนี่แหละ อยู่นำกันมาหลายปีเลยสิบปลายปีเลย
สิบปลายปีแล้วเนาะ
โดย เมื่อก็บ่ได้บอก ว่าสิเมื่อหาแม่ว่ะ บ่เห็นติดต่อบ่เห็นไปถมบ่เห็นโทรมา อยากให้กลับมาแหล้วลูกเพิ่นก็สองคนสามคนน่ะไผสิเลี้ยง
อืม อืมโดยโดยโดย
อีพอแล้วก็ว่าขับไปเลยก็เอาลูกไปนำใครอยู่อันนี้บัดปะ ลูกให้เมียเลี้ยงเมียสิหาไปซัง ให้อยากเพิ่นกลับมาแหล้ว
โดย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  อืมถ้าว่ายัง อ่ายังอยู่หรือจังใดก็แล้วแต่เนาะ
โดย
อืมก็ให้ติดต่อมาหาแหน่เนาะ
ให้เพิ่นกลับมาให้เพิ่นติดต่อโทรมาหาแหน่
อ๋อโดยโดย
พอได้ฮู้เบอร์พอได้โทรไป
อืม จักเป็นจังใดจังใดก็ให้ฮู้ข่าวๆเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อืมติดต่อมาสอบเพราะว่าหนึ่งมากับลูกเต้าแหละ กับคน
ลูกเขาได้บักตัวหนึ่งหาบางแปดปีมันโทรมันถามอยู่
อืม โดยโดย
มันว่าอีผอเพิ่นโทรมามันว่า
อืมลูกเต้าก็คือเว้าน่ะเนาะเพิ่นก็ใหญ่แหละเพิ่นก็อยาก ฮู้ข่าวๆว่าพ่อน่ะอยู่ไสเนาะ
โดย
อืมถ้าว่า หาเห็นแล้วก็อยากให้ติดต่อมาหาเนาะ
โดย
อืมอืมอืม จ้าจ้าจ้า
ให้บ่าวเอฟมาแล้วเพิ่นโทรมาหาลูกหาเมียเพิ่นเพิ่นโทรมาติดต่อมาใครอยู่
โดยโดยโดย
และอย่าให้บ่าวเอฟนี่แหละติดต่อมาหาลูกหาเมียเมื่อแล้วบ่เห็นบ่เห็นโทรมาหา คือว่าเงียบอยู่
โดยโดย
อย่าให้โทรมาหาติดต่อมาหานี่แล้วไผสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
โดย อืม
อันนี้ก็ไปไสก็บ่ได้ เดือนหน้านี้เลยสิคลอดลูกให้โทรให้มา
โดยโดยโดย บ้านอยู่บ้านไหนเนาะเอ้ย
เมืองมน บาลพัน
บ้าน เนาะ
ให้ติดต่อมา
เป็นอยู่จังไดก็ให้ติดต่อมาบอกข่าวๆเนาะ
โดย
อืม
ให้โทรมานี่แหละให้กลับมา
อืม
พอยังก็ดี
อืม โดยโดยโดย
ไปหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำ ลูกก็ยังน้อยๆนึง
โดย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  อืมเนาะสะเนาะโอเคเนาะสะเนาะเอ้ย อืมเนาะ จักจะเกิดจังหยังก็ยังบ่ฮู้เนาะผัวกับปะไปก็บ่ฮู้สาเหตุบ่บอกข่าวข่าว
บ่บอกเลย ก็เพิ่นบอกก็เออสิตั้งใจสิตั้งต้นได้ นี่ว่าเมื่อเมื่อหาแม่บ่เห็นโทรติดต่อมา
โดยโดยโดย
ก็น้อยว่าสินำเมื่อบ่ว่าพาลูกหอบเมื่อทั้งสามทั้งสี่นี่บ่วะ
อื
บ่มีเงินนี่เพิ่นว่าค่ารถเพิ่นพันกว่าบาทพู้
ม โดยโดย
มันไกลเพิ่นว่าปากเซเมืองมนจักอยู่ไสแล้วขาน้อยก็บ่ฮู้ บ่ได้เคยเมื่อบ้านหญ้าก็ดี
เจ้าเจ้าเจ้า คือตอนนี้ชีวิตเอื้อยนั่นตอนนี้นั่น ถือว่าภาระหนักเนาะเอื้อยเนาะมันสิเว้ากัน
หนัก ภาระหลาย
อืม ลูกหนึ่งมากับลูกกับสองมานี่ผู้สิออกนำอีกเนาะ
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่พออยู่พอกินอีกบาดนี้
บ่พอกินนี่แหละบ่มีแหละ
อืมเนาะจังใดเนาะกะ อยากให้เพิ่นกลับมาเนาะคันสิเว้ากันเนาะอืมถ้าเพิ่นฮู้เพิ่นเห็นน่ะก็
โดย
ให้เออ
ให้เพิ่นกลับมาให้เพิ่นติดต่อมา
ติดต่อสอบถามมาว่าอันเป็นอยู่กันจังใดหรือว่าจังใดก็ให้ติดต่อมาหาลูกเมียเนาะ
โดย โดย
อืมเพราะว่าลูกเมียก็คือว่าเนี่ย ด้วยความเป็นอันคิดฮอดได้คิดถึงเนี่ยก็นึงมาก็ลูกเต้าเนี่ย มันบ่มีคนหาข้าวน้ำซ้ำปลากินนะเว้ยเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นมาหาคือเก่ามาอยู่คือเก่าหั้นแหละ
โดยโดยโดย อืมเนาะเป็นว่าเลย โอเคเนาะสาวเนาะเอ้ยเนาะก็เดี๋ยว
โดย
น้องสิเอาเงินไว้ให้เด้อ ซื้อ ซื้อข้าวซื้อหยังกันเนาะตอนนี้ข้าวยังอยู่เนาะ
โดย ได้มาแต่มื้อแลงกับมื้ออื่นนั่นแหละขาน้อยนี่
อ๋อโดยโดยโดยอันนั้นก็เอาเอาเงินเอาไว้ซื้อข้าวเด้อ อัน เงินนี่นะอ่าบ่แม่นเงินของอ่าน้องดอกอ่าเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ต่างประเทศเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นได้โอนมาให้น้องนะเป็นสะพานบุญให้ผู้ช่วยเหลือขาดแคลนเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาบ่พออยู่พอกินเนาะ
โดย
ก็มีอ่าสองผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็คือผู้หนึ่งอายุสกลนครอ่าผู้ที่สองก็คืออยู่อ่าหนองบัวลำพูนเนาะ
โดย
ก็ขอให้แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ร่ำได้รวยหรอกเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำคือกันเนาะอ่าเพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นก็อยากช่วยเหลืออ่าคนขาดแคลนกับมนุษย์ซึ่งกันและกันเนาะ
โดย
ช่วยเหลือกันนั่นแหละก็ให้เอื้อนั่นรับเอาเงินแล้วก็ฝากขอบบุญขอบคุณให้พรเพิ่นเนาะเอื้อเนาะ
โดยเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อให้เจ้าจังร่ำรวยเด้ออยู่ดีมีแฮง
เจ้าเจ้าเจ้าเนาะ
ขอบใจ
ก็สำหรับมื้อนี้ก็น้องก็สิได้อ่าลาเอื้อยไปก่อนนะเสือเนาะ
โดยโดย
อืมอืมก็เรื่องราวก็คือเว่าเนี่ยเนาะก็สิเศร้าสิมองแน่เนี่ยมัน
ก็น้อยนี่เศร้าหั้นแหละคิดหลาย
อืม หลายอย่างหลายแนวเนาะ
โดย
อืมเจ้าเจ้าจังใดก็สู้เด้อเอ้ยเด้อ
โดย
ถ้าเป็นจังใดก็เดี๋ยวน้องก็สิถ้าว่าการติดต่ออันของเพิ่นได้แล้วก็น้องก็สิเข้ามาบอกข่าวๆเนาะ
โดยโดย
โดยโดยเอานี่ก็สิน้องสิได้ลาเอื้อยไปก่อนเด้อ
อาโชคดีเด้อ โดย
เจ้าเจ้าสบายดีเด้อเด้อ
สบายดีโดย
เจ้าสบายดีก็น้องพี่น้องเนาะกับบ่เสียงก็ได้อ่ะสอบถามครอบครัวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่าครอบครัวของเพิ่นนะพี่น้องก็สิเศร้าสีมองแน่น้อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าขาดเสาหลักไปเนาะพี่น้องขาดเสาหลักไปก็คืออ่าบ่ฮู้สาเหตุเนาะพี่น้องเพราะว่าไปจังไรก็บ่บอกบ่กล่าวเนาะแล้วก็บ่ได้ติดต่อมาหาเลยเนาะเพราะว่าหนึ่งมากกะเอื้อยเพิ่นน่ะอายุกะสามสิบกว่าหรือว่าหลายนะพี่น้องแต่ว่าเลี้ยงลูกนำกันน่ะสองคนน่ะอีกคนหนึ่งก็กำลังสิออกเนาะแต่ว่าผู้ผัวเพิ่นน่ะจากไปน่ะบ่ฮู้สาเหตุเนาะก็เนาะพี่น้องเนาะก็ถ้าว่าอายุใส่ก็แล้วแต่เนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะถ้าว่าฮู้ข่าวๆอ่าผัวของเพิ่นน่ะเนาะที่อยู่อ่าปากเซหรือว่าเนาะเอาบ่เสียงก็ยังบ่เพอเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเพิ่นบอกชื่อบอกกล่าวไว้แล้วที่บ่เสียงได้สอบถามเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าได้ฮู้ได้ข่าวฮู้ข่าวๆแล้วก็ติดต่อมาหาเอื้อยเพิ่นแน่เนาะเพราะว่าข้าวน้ำซ้ำปลาตัวนี้น่ะบ่พออยู่พอกินเนาะ การอยู่การกินเนี่ยหนึ่งมากับคนในท้องก็สิคลอดแล้วเพิ่นว่าถ้าเป็นจังไดก็ขอให้อ่าติดต่อมาหาเพิ่นแหน่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็คือว่าแหละเพิ่นอยากฮู้ข่าวๆปะถิ่มจังไดก็ขอให้ฮู้ข่าวๆบอกเพิ่นแหน่เนาะก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่เสียงก็สิได้อ่าลาพี่และน้องไปอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นครอบครัวที่อ่าขาดเสาหลักไปอีกคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขาดการติดต่อเราบ่ฮู้สาเหตุเนาะก็สิได้ลาพี่และน้องไปเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะก็ขอให้อ่าพ่อแม่พี่น้องอ่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อทำการทำงานที่ไหนก็ขอให้อาเจริญในการที่การงานการเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะสำหรับวันนี้บ่เสียงเสลาไปอีกแล้วก็ขอกล่าวคำว่าอ่ะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องภายในและต่างประเทศกันเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะ